ต้องหามาให้มันกินเนี่ย ว่ามันจั่งใด คันใหญ่หมดนี่ อันขาใหญ่กูก็แตกหั่นตั๊ว
เนาะม่อน
นี่ไปโดน
เอาเฮ็ดแหนกระสังใหม่
บักอีตูด มึงเฮ็ดคือ
เบิ่งกันนะ
นะ มันคืออีตูด งำงำงำ
กันบ่รู้เรื่อง
มึงเนี่ยเหลียวบักนี่ก็พ่อบักนี่เลยเหลียว โอ้ย มึงเฮ็ดไปทั่วหลายม่อน มึงเนี่ยเหลียว
พูดไอ้แคมเสร็จแล้วนะ ลุกขึ้น โอ้ นี่ล่ะกูความดันกูขึ้นอยู่บ่
ม่อน เฮ็ดดีๆ มึงคือลุกเร็วแท้
ดาก
เออ
เออ ก็ตียุงนั่นล่ะ ตีแมงวันบางหั่น ตัวต่ออีหยังนี่ โอ้ย มาดีๆ
หน้าคือเป็นจั่งซั้น อ่ำ
เนี่ย ซิปหูดบ่ได้
อย่าเฮ็ดหูดมันสิขาดเด้ ซิปอีหยังเป็นอุ้มปุ่มอิ่มปิ่มเข้าไปจั่งซั้นนี่ ขากับผ้าก็จั่งว่าพอดีกันแท้แน่พุ่น
ไหนล่ะ ไอ้เสียกักเด้
บอกอีแม่ไปโรงเรียนก่อนเด้อครับ
บอกไปโรงเรียนเด้อแม่ แม่
ครับ
บอกอีแม่กิ๋วนำ
ผมไปโรงเรียนนะครับ
ผมไปโรงเรียนก่อนเด้อครับ หวัดดีครับ
ไปโรงเรียน อ่ะ หวัดดีครับแม่จิ๋ว
หวัดดีครับ หวัดดีนะครับ ดีๆ
หวัดดีๆ นะ เอ้ย
โอ้ย อย่าเฮ็ดไปทีไปเทียหลาย
คักก้มแน่หลายสอด แม่สิไปแต่งเสื้อนักเรียนขึ้นให้อ้ายนี่
มึงย้านกูได้ดีคักเนาะ กูอวยไปทางไหนมันก็หลบไป <laughs> มึงหลบไปหยัง มึงหลบไปหยัง มึงหลบไปหยังบักเหี้ยน มึงเหี้ยน